หลังจากที่หมอลำผู้มีอายุจักหน่อย แต่ว่าก็เป็นสาว จัดงานหมั้นกับหนุ่มน้อย ลิเกน้อย ลิเกหนุ่มน้อยนะครับ ก็ถือว่าผ่านไปรอดพ้นไปด้วยดี แต่ว่ามีเรื่องให้เคลียร์หลายๆอย่างครับพี่น้อง เรื่องให้เคลียร์ก็คือว่าเขาวิพากษ์วิจารณ์กันหลายต่อหลายอย่างหลายต่อหลายสิ่งหลายต่อหลายอย่างครับพี่น้อง เขาวิพากษ์วิจารณ์กันว่าจังใดแน่นั่นเดี๋ยวจังมารับชมรับฟังกันครับ แต่ว่าที่แน่ๆเนี่ยหมอลำสาวนี่ครับอ่าหมอลำสาวกับเพิ่นกับปืดปาดขึ้นมาเลยแล้วว้ายนะเออผู้ใดสิมาเว้าให้เพิ่นบ่ได้ง่ายๆเด้นั่นเนี่ยว่าเพิ่นก็จุดเดือดเพิ่นก็ต่ำอยู่แล้วเนาะเพิ่นก็ไฟเลยแล้วบัดที่นี่พากันมาเว้าให้เพิ่นน่ะนะเพิ่นไฟขึ้นว่าจังไดวะเตี้ยไฟขึ้นว่าจังซี่ครับพี่น้อง ลูกๆฉันครอบครัวฉันมีความสุขดีค่ะนั่นเห็นบ่ลูกๆฉันครอบครัวฉันมีความสุขดีค่ะอย่าสาระแนวิพากษ์วิจารณ์คนอื่นเอาเวลาไปดูแลลูกหลานตัวเองบ้างเถอะพวกผู้ดีทั้งหลายให้มันดีแต่สูนั่นขำๆนะอย่าซีเรียสพี่น้องครับเพิ่นบอกว่าว่าจังสี่เนาะเพิ่นบอกว่าลูกๆฉันครอบครัวฉันมีความสุขดีค่ะแน่ใจตีว่าลูกๆมีความสุขนะมื้อวานคือยังหนาอมทุกข์คักแท้นะลูกสาวคือยังหนาแบบโอ้ยคนเขาเอาไปลงในโซเชียลเต็มเลยนะพี่น้องเอ้ยจักว่าเป็นยังไงตอนอย่างเนาะแม่นบ่ก็สิว่าจังไดล่ะแม่นบ่ล่ะเอออย่าสารแหนวิพากษ์วิจารณ์คนอื่นเจ้าเป็นบุคคลสาธารณะเขาก็เลยวิพากษ์วิจารณ์เจ้าหั่นล่ะอันที่เขาวิพากษ์วิจารณ์ก็บ่ได้ไกลไปบ่ได้มันก็อยู่ในแบบว่ากระแสล่ะเงินมันมาแต่ไสเออคือเก็บเงินได้ไวแท้นั่นแหละสรุปสุดท้ายค่าโรงแรมที่สิจัดงานแต่งเงินผู้ใดเออแล้วก็เป็นหยังไอ้ญาติฟังเจ้าบ่าวคือจังบ่ฮู้จักเจ้าบ่าวคือจังบ่มีบุคคลสำคัญไว้วงการบ่มาน้อคือบ่มีผู้ใดมาน้อหมู่พวกที่เคยสนิทสนมกันตอนนี้ก็คือจังบ่มาคือจังบ่มีการโพสต์ให้กำลังใจโน่นนั่นนี่สารพัดกับพี่น้องเออเนี่ยเป็นหยังจังว่าเอาเอาแม่เลี้ยงมาเออเมียใหม่ของพ่อบัดเจ้าของคือยังอยากให้ลูกของเจ้าของยอมรับเอ่อพ่อยอมรับของไอ้ ผัวใหม่ของเจ้าของนั่นแหละครับที่เขาวิพากษ์วิจารณ์มา นั่นแหละแม่นว่าเจ้าของเป็นบุคคลสาธารณะคันบ่อยากให้เขาวิพากษ์วิจารณ์กับบ่ต้องมาออกสื่อตัวเพราะว่าคนมันร้อยพอพันแม่คนเจ็ดสิบล้านคนเนาะมันก็บ่ฮู้ว่าผู้ใดเสียเนี่ยต้องยอมรับนะเขาต้องยอมรับว่าเขาเป็นบุคคลสาธารณะโดนถึงวิพากษ์วิจารณ์อยู่แล้วแหละแต่ก่อนเจนนี่ได้หมดสดชื่นก็ถึงวิพากษ์วิจารณ์นี่กันเขาก็ยังสงบลงเพราะว่ามีอย่างเขาฮู้ว่าเออเขาเป็นบุคคลสาธารณะ แม่นบ่ครับ อ่าอย่าสาระแนวิพากษ์วิจารณ์คนอื่นแต่ขนาดคนของพวกเจ้าน่ะคนของเจ้าน่ะ อ่าบางคนเขาก็ยังไปวิพากษ์วิจารณ์ผู้อื่นเลยแม่นบ่ล่ะ เอ้ยบอกคนของเจ้าของน้ำก็บ่ได้ว่าดอกก็อยากบอกแค่ว่าคนของเจ้าบางเทื่อก็มีบางคนนี่ไปสาระแนวิพากษ์วิจารณ์คนอื่นคือกันเอาเวลาไปดูแลลูกหลานตัวเองบ้างเถอะนั่น ก็ต้องบอกเจ้านำนั่นล่ะว่าเจ้าก็ต้องดูแลลูกหลานเจ้าของนำมือกันเพราะว่าไม่อย่างบางเทื่อเนี่ย น้องสองคนนั่นน่ะ นะเด็กน้อยสองคนเนี่ยต้องการความรักจากแม่ที่สุดเลย เด็กน้อยเนี่ยมันต้องการความรักจากแม่ในวัยนี้แหละต้องการความรักจากแม่แล้วในอนาคตถ้าเด็กน้อยมันบ่สนใจเจ้านี่ว้ายเจ้าอย่ามาบอกด้วยว่าฉันไม่ดีตรงไหนสิบอกเลย ถ้าเด็กมันเลยวัยที่แบบว่าวัยสิบสิบสามสิบสี่ไปแล้วนี่นะจบประถมไปแล้วนี่มันสิกลายเป็นวัยรุ่นนั่นแหละสิเขาบ่ติดเลยเฮาบ่ได้สั่งบ่ได้สอนบ่ได้บอกมันยังไว้มันสิไปติดหมู่หมู่บอกยังมันสิฟังเบิด เจ้าน่ะเอาเวลานี่อ่าที่แบบว่าไป ไอ้นั่นไปนี่ครับไอ้ ไอ้ยังก็ ชายน้อยนี่เออชายน้อยชายเล็กลิเกนี่ เอาเวลานั่นแบ่งเวลามาดูแลลูกน้ำแม่นบ่ล่ะเออนั่นแหละเดี๋ยวเจ้าสิเสียใจภายหลังนะเดี๋ยวสิหาว่าโอ้โห นะเออเจ้าเจ้าเบิ่งนะเงา เงาเงาแม่กับเงาลูกนี่ คันเฮาสอนคันเฮาสอนดีมันก็บ่ต่างกันคันเฮาเฮ็ดพฤติกรรมให้เขาเห็นนี่เงามันก็บ่ออกจากเฮาเด้คันเฮาเฮ็ดพฤติกรรมจังใดนี่มันก็ไปตามนั้น เงาเนี่ยมันบ่สามารถถิ่มเฮาได้เด้อสิบอกให้ถ้าเราทำพฤติกรรมดีๆนะทำนิสัยดีๆพฤติกรรมดีๆนี่เงามันก็เงามันก็ตามเฮาไปถ้าเฮาเฮ็ดพฤติกรรมบ่ดีพฤติกรรมแย่ๆเงามันก็ตามเฮาไป แม่นบ่ครับพี่น้อง ลูกหลานเหลนโหลนนี่พ่อแม่เปรียบเสมือนเป็นอ่าเปรียบเสมือนเป็นบุคคลที่เขาจะต้องทำตามแบบอย่างเนี่ยสิบอกให้นะเออบ่เป็นธรรมดาเด้ผมสิบอกให้เด้อ นี่แหละถึงจะอ่าแล้วก็แต่ละว่าเว้าไปก็ซ้ำนั่นแหละส่วนผู้อื่นเขาดูแลลูกหลานตัวเองดีบ่ดีนั่นข้อยก็คิดว่าเขาก็อาจสิดูแลดีอยู่เด้ เออได้หลายคนอาจสิดูแลดีอยู่เพราะว่าบางคนนี่เอ่อ ลูกหลานเขาก็ได้เขาอาจสิบ่ได้มาเป็นหมอลงหมอลำดอกแต่ว่าเขาอาจจะได้เฮ็ดการเฮ็ดงานที่ดีนะ อ่าอาจสิบ่ทิมอาจสิบ่ทิมพ่ออาจสิบ่ทิมแม่ เมียอาจสิยอมรับอ่าไอ้แม่ใหม่ของพ่อได้จังซี่นะแม่นบ่เออพวกผู้ดีทั้งหลายให้มันดีแต่สูนั่นแหละมันก็ไม่มีผู้ใดดีเกินกันดอกเพียงแต่ว่าเขาเป็นบุคคลสาธารณะเราต้องนำเสนอสิ่งดีๆของเราให้คนอื่นเห็นให้เขาเอาเป็นแบบอย่างไม่ใช่ไปนำเสนอสิ่งแบบเออแบบแบบที่แบบว่าสังคมเขาบ่ต้องการจังซี่แม่นบ่ล่ะสิเป็นศิลปินตัวอย่างสิเป็นศิลปินไอ้ที่แบบว่าคนชื่นชอบเนี่ยมันก็ต้องเฮ็ดดีๆอ่าทำสิ่งดีๆกับไปสาธารณชนแม่นบ่ล่ะสาธารณะอันแหละแม่นบ่นะขำๆนะอย่าซีเรียสข่อยว่าเจ้าที่ซีเรียสเด้อบ่แม่นไอ้บ่แม่นผู้อื่นซีเรียสเด้เออข่อยว่าเจ้าที่ซีเรียสอยู่ตอนนี้ <laughs> เออเพราะว่าเป็นหยังเขาบ่ซีเรียสเขามาบางคนเอาเอาวตรงอวตารมาด่าเจ้าแล้วเขาก็ไปเขาก็ไปนอนเว้นไปนอนสบายใจเชิมบ่แล้วแม่นบ่ล่ะแต่คนที่ซีเรียสคือเจ้าแล้วแม่นบ่ล่ะสุดท้ายก็มาฟาดมาฟันกับไอ้เขาเนี่ยแม่นว่าสุดท้ายก็มาฟาดมาฟันกับไอ้ เอฟ ซี อวตงอวตารนั่นแล้วนี่แหละนะคันเฮาอยากให้เขาฮักเขาก็ต้องเฮ็ดดีๆกับเขาคันเฮาไม่อยากให้เขาสร้างก็เฮ็ดบ่ดีกับเขาสิ่งใดมันก็บ่มันก็แพ้ความดีบ่ทละเอออย่าคิดว่าการเฮ็ดดีน่ะมันบ่ได้ผลมันมีผลจ้ามีผลในสิ่งที่ดีๆนั่นแหละนะแม่นบ่เว้าไปก็ซ้ำนั่นแหละว่าเขาบ่ฟังเฮาดอกนะเพราะว่าเป็นหยังเพราะว่าเขาก็โอ้ยเติบแล้วเนาะแม่นบ่เขาก็บอกแล้วเขารวยย้อนตัวเขาเองหมอลำสาวอะนะเออส่วนไอ้พระเอกน้อยลิเกเนี่ยเขาก็บอกว่าเขาครอบครัวเขาก็มีฐานะอืมพ่อแม่เขาก็อันนี้มาดีอบรมสั่งสอนมาดีเขาก็บอกอยู่อ้าวอ่าดีกับดีมาเจอกันกับอนุโมทนาสาธุน้ำเด้อนะสำนี้แหละครับพี่น้องอย่าลืมกดติดตามช่องสอดรู้สอดเห็นนิวน้ำเด้อครับเด้อสวัสดีครับบ๊ายบาย